ทองทานตอบชัดกระบวนการกลับไทยของคุณพ่อทักษินตอนนี้ถึงขั้นตอนไหนแล้ววันที่7มิถุนายน66ผู้สื่อข่าวถามเรื่องการเดินทางกลับมายังประเทศไทยของนายทักษิณชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีมีการประสานทางการไทยหรือมีกระบวนการอย่างไรนางสาวแพทองทานในฐานะลูกสาวคนสุดท้องตอบว่าตอนนี้ยังไม่มีการประสานอะไรที่อิงทราบนะคะแต่คิดว่าในการแพลนการกลับมาของคุณพ่อเนี่ย ก็น่าจะค่อยๆคืคบหน้าไปเพราะว่าก็อีกไม่นานแล้วที่ท่านกําหนดจะกลับมาแน่นอนคะ่ะกลับมาเข้ากระบวนการยุติธรรมตามปกติเมื่อถามต่อว่าต้องมีการประสานล่วงหน้าหรือไม่เนื่องจากเป็นระบบราชการคงต้องมีนะคะแต่ว่ายังไม่ได้อัปเดตกันว่าประสานอะไรไปแล้วบ้างคุณพ่อน่าจะจัดการอยู่คะ่ะเดี๋ยวคราวหน้าจะถามมาให้นะขณะที่คําถามว่ากระบวนการทั้งหมดนายทักษิณจะเป็นผู้ดําเนินการทั้งหมดหรือมีครอบครัวช่วยดําเนินการ นางสาวแพทองทานระบุว่าในส่วนของครอบครัวคงเตรียมความพร้อมไว้ให้ในเรื่องความสะดวกสบายการต้อนรับมีคิดไว้หลายแบบเพราะไม่รู้ว่าต้องเจออะไรบ้างพยายามคิดด้านบวกไว้ส่วนเรื่องรักษาความปลอดภัยก็เตรียมไว้คร่าวๆร,รอบิดาให้สัญญาณมาก่อนว่าจะให้เตรียมอะไรบ้างแต่ไม่ได้มีหลักการอะไรหรือการเตรียมอะไรที่เป็นทางการยืนยันว่ายังไม่ทราบกระบวนการที่นายทักษิณ เตรียมอะไรไว้บ้างโดยกำหนดการคิดว่ายังคงเป็นไปตามเดิมคือช่วงเดือนกรกฎาคม2566โดยต้องดูเหตุการณ์ประกอบด้วยไม่ว่าจะก,การเมืองหรือสถานการณ์ต่างๆซึ่งล่าสุดที่คุยบิดายังบอกว่าเป็นช่วงกรกฎาคมการที่คุณพ่อกลับมาอาจจะต้องเป็นเรื่องสำคัญเพราะฉะนั้นต้องดูว่าถ้ากลับมาได้แล้วทุกอย่างโอเคยิงว่าคุณพ่อก็ต้องดูสถานการณ์ประกอบด้วยนะคะว่ากลับมาแล้วตรงนั้นเวลาเหมาะสมไหมในเหตุการณ์ต่างๆ อัญญาประกาศคู่ส่วนสถานการณ์การเมืองจะเป็นปัจจัยหลักหรือไม่ในการตัดสินใจคนพ่อก็ต้องดูเรื่องนี้ประกอบด้วยอยากให้กลับมาแล้วเป็นเรื่องดีๆไม่อยากให้กลับมาแล้วกําลังมีความวุ่นวายอยู่หรือเปล่าต้องดูให้เหมาะสมไม่ได้มีปัจจัยอะไรที่ทําให้กลับหรือไม่กลับดูเวลาที่เหมาะสมกรณีที่ในเดือนกรกฎาคมหากยังจัดตั้งรัฐบาลไม่สําเร็จแล้วพลเอกประยุทธ์จันโอชา ยังเป็นนายกรัฐมนตรีรักษาการจะส่งผลกระทบต่อไทม์ไลน์การเดินทางกลับของนายทักษิณหรือไม่นางสาวแพทองทานตอบว่าเรื่องนี้ไม่น่ามีผลบิดาเคยพูดว่าไม่ได้เป็นผลอะไรในการที่รัฐบาลไหนจะเป็นรัฐบาลอยู่ก็จะกลับมาเข้ากระบวนการยุติธรรมอยู่ดีส่วนเหตุผลที่จะกลับมาในเดือนกรกฎาคมนั้นไม่แน่ใจแต่คิดว่าเพราะบิดาชอบเดือนนี้อยู่แล้วเพราะเป็นเดือนเกิดด้วย สมัยก่อนเวลามีการเปิดงานที่สำคัญจะยึดวันเกิดคนในครอบครัวเป็นหลกัก